สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมื้อนี้นี่มาเป็นครูจ้ะเพราะเมื่อวานใช้เดียวนี่โอ้ยเข็ดได้พี่น้องแบบว่า อิ่มแบบว่า คนท้องผะอืดผะอมอิ่มคักนะพี่น้องจ้ามื้อนี้อีหล่าก็เลยตำซั่วนะพี่น้องตำซั่วมากินกับนี่จ้ะหมูกรอบนะคะ พี่น้องจ้าเห็นบ่ นี่ คนละชิ้นกับเพจมิวสิกเลยค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องจ้าผักเครื่องเคียงกับตกแต่งด้วยใบสลัดก็จะมีแร่ดิบเด้อค่ะพระเอกมิวสิกก็แตงกวานะคะ กับข้าวเหนียวเด้อค่ะ เด้อมากินด้วยกันค่ะเอาพี่น้องจ๋าโปรโมชั่นของขนมจีนนะคะ ที่ขายดิบขายดีถล่มทลายเด้อค่ะพี่น้องจ๋าหมดเขตวันที่ 10 มีนาคมนี้นะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้วันที่ 9 พรุ่งนี้วันที่ 10 นะคะ เด้อพี่น้องเด้อซื้อ 6 ห่อนะคะ โอนจ่ายเพียง 200 บาทส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ หมดเขตวันที่ 10 มีนาคมเช่นกันด้วยค่ะพี่น้องจ๋าน้ำปลาร้าอิล่าพากินสูตรแซ่บนัวจบในขวดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าโปรโมชั่นนะคะ ซื้อ 3 ขวด พี่น้องโอนจ่ายในราคาเพียง 199 บาท จะส่งฟรีสำหรับท่านที่โอนเงินนะจ๊ะเอาจวดมาที่นี่ พอฝากด้วยพี่น้องเด้อออกเยอะมากเลยค่ะ
มาช้าหมดอีกจ้า
เอากินเด้อค่ะ มันมีขนมจีนป้าไม่ชอบขนมจีนใช่ไหมเอาข้าวปุ้นก็อย่างเดียวก็ได้
มารัวเลยนะ
เอามากก่อนจะเอาขนมจีน
ปนกันแล้วตอนนี้ <laughs> โอ้ดูดูดู
ปนกันแล้วค่อยตำซั่วเนาะ นี่
อืม
แซ่บ มังเสร็จพี่น้องอร่อยแห้ง เนื้อดีด้านนี้จ้ะ เป็นขนมจีนแป้งสดนะคะ บ่ใส่สารกันบูดพี่น้องแป้งสดเด้อบ่แม่นแป้งหมักเด้
อร่อยเลย นะเล่นยาว
หนูตัดอย่างนี้แล้วเนี่ยป้าก็ดึงอย่างนี้เลยนะ หมูกรอบไหมพี่น้อง กรอบ มันพร้อมเพราะมันจะกรอบ ใช่ หมดจักแล้ว กรอบไหม
โอ้ อืม
แซ่บนัว แห้งกินกับหมูกรอบแห้งอุดะ มันนัวๆเนาะ
อร่อยเลย
ตำบ่หลายเลยคือหลายแถวะ
เมื่อไหร่เต็มกระมัง
เนี่ยเอาเส้นให้เอาข้าวปุ้นมาพี่
กินได้มันก็อร่อยกัน
ไม่รู้อ่ะกลัวป้าไม่กินไง โอ้เจ็บไหม ผักแร่ดิพี่น้อง ไม่แดงๆ มาฟาวไม่อยู่ ลองไหม
หืม
ลองไหม
บอกก็เคยกินแล้ว ไม่ใช่แนวเลย <laughs> ไม่ใช่แนวเราอะ
กรอบ อร่อยดีอ่ะ มันเนาะ ข้าวเช้าข้าวเที่ยงเพจมิวสิกเลยค่ะ กรอบได้ใจจริงเลย ข้าวเหนียว
ให้ปั้นก่อนมา <laughs> ก็มาปั้นก็คีบพลาสติก อ้ายเจ้ายาวอ่ะ
แซ่บแซ่บมากหมูกรอบ เดี๋ยวหลังไม้เนี่ยพี่แม่เป็นเทศข้าวเหนียวบะม่วงให้ คือเขามันบ่มันพี่น้องบ่มันบ่หวาน เขาขี้แพง ขี้แพงนั่นยังอ่ะ กะทิ
เออจริง ขายพวกนี้กะทิใส่โอ้ กลัวแพงไม่ได้
มันจักน้อยแน่ข้าวเหนียวบักม่วง แมงวันมาจากไหนเนี่ย ตัวใหญ่ซ้ำสร้าง
เออยาจี้เนี่ย มันยังมากวนๆด้วยเหรอ ปลาสูยาวแท้
แต่ก็ดีกว่าทุกที่นะ
อืม
มันมีไม่เยอะ บรรยากาศมันอยู่จ้ะ ก็เย็นสบายอยู่จ้ะ ฝนตกมื้อเดียวเย็นได้สองมื้อ มันจะตกอีกไหมอ่ะอ้วน
เออหน้า
น้องๆที่แซ่บ ไอติม
ไอติมอะไรวะ
มันแม่นพอใช่สิถัง
เนี่ยที่แม่เป็นตั้งทั้งอะ
ห้องตาตรงเสาร์อาทิตย์พุ่นน่ะ ไอติมโบราณค่อยแซ่บพี่น้อง ใส่กะทิ ชีวิตเราคงขาดส้มตำไม่ได้นะ
กินหนึ่งส้มตำอยู่ก่อน
อร่อยดี เส้นเมื่อไหร่เหลือแต่เส้นข้าวปุ้นพี่น้อง <laughs> คุยคำใหญ่ๆอ้วน
มันคุยหรือมันบ่ติด มันหลุดอยู่นั่นแหละ
หมูกรอบแซ่บไปดีป่ะ เพียหมองมันพี่น้องเพีย
เอาแบบว่ากะเพรา
ทั้งเนื้อทั้งมัน มากินแต่หนังมันเนี่ยติดมันน้อยๆพออร่อย
ผัดกะเพราแซ่บๆ
ร่อยจังหู้
ใส่เกลือให้ตึง
ผัดแห้งๆอ่ะ
จริง
อร่อย
ผัดกะเพราต้องใส่เครื่องถึง วัตถุดิบพอดี มันไม่ต้องใส่เยอะเพราะมันเยิ้มมันจะเลี่ยน บางคนผัดกะเพราใส่น้ำกันไปก่อนมาดูอะไร
บางคนเขาก็ชอบแบบมีน้ำนะ ไปคลุกกับข้าวสวย เอาเจาะ แบบน้ำเอาเจาะกับแซ่บพี่น้อง เอาน้ำไหม
บ้าว่ะ เส้นมันอันนั้นดีนะเส้นมันอร่อยดีว่ะ
เนาะ
มันดึงดึงไงมันดึงดึง
คนมาเส้นเหนียวนิดน้ำ คนมากินข้าวปุ้นอ่ะ ผู้ใดมากินข้าวปุ้นต้องเส้นเหนียวนิดน้ำ แค่กินมันต้องปอเองพลอยไปกับ เครื่องข้าวพี่น้อง แห้งแป้งสดแห้งดี มันค่อยแซ่บ อย่าคู่กันอย่าคู่กัน หมูกรอบกับกรอบนี่ดิ
เกี่ยวพอดี กินยาก
หมูกรอบให้ไว้อยากพี่น้อง ใช่ไหมเผ็ดง่ายๆเออเอ้ยเดี๋ยวนี้เพิ่นกินเป็นจ้ะ
นี่เลย
เออกินเป็นนั่นน่ะ
เขานั่งดูคลิปเด็กน้อยกินตำซั่วอยู่เมื่อคืน
ล่ะ
อย่างนี้
เดี๋ยวบักลาเกิดขึ้นพี่น้อง บักลาน้อยก็สิดีแหละ
มือกระปุกกระปิ๊ก
สิบ่เคยกินตำบักหุ่งเนี่ยพี่น้อง มากินแทนแม่ โอ้เหลือเอาเจาะหนึ่งเอาให้เมิดอ้วนเสียดาย ข้อเจาะเนาะ เดี๋ยวพี่ไอค่อยกินหมาม่าไว้ให้หนูอยู่ลูก
นางเก่งมากนะอายุแค่เท่าไหร่เอง2 ขวบเองมั้ง
น่ารัก ต้องเป็นน้องคนนั้นแน่
พวกเขาเนี่ยเป็นกัน <laughs> คุณงงไม่เป็นนี่
อ๋อพ่อแม่เป็นสอนเนาะ
นางหุงเป็นน่ะ คือ
เกิดมาหนึ่ง
นึ่ง นางตำส้มตำอ่ะโอ้โห
พ่อแม่เพิ่นสอน พ่อแม่สอนดี สอนให้ลูกเฮ็ดเอง หาเงินเป็นตาหน่อย สมัยนี้พี่น้องโซเชียลก็ดี
อิ่ม
กินกินอย่าขู่ ขู่ทำไม ไม่กินมาม่าคืนนะ อันคู่ยังหันเอาออกเด้อกระทำ
คนเงินกันง่าย
ป้าเอาไปผัดกะเพราเลย ไหว มาคือคู่ดีแท้ เอามานี่ไม่ต้องกินดอกเก็บเอง ไม่ต้องกินเลยถ้าคู่ อด <laughs> สมผืนเดี๋ยวมึงหนาแม่จ้อย ก็
ก็เคี่ยวบะหมี่ ก็ไม่กล้ากินเยอะ เดี๋ยวเคี่ยวหัก
ฟันบดีจะกินได้พี่น้อง บ่ได้เฮ็ดแขวมา จัดฟันมากสิ
โดนกันไปทีแก๊ส เงิน25,000ที่เดียว เลิกเลย
หมูกรอบมันกรอบมันก็จะมีความกรอบอีกคนละแบบนะกรอบไม่นุ่มนะ แขวต้องดี แซ่บ
ใจเย็นลูกค้าใจเย็น ตักมาตุ้ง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 
ให้ดีดใส่หนาเขาเด้อ
มันยาวเลย
ร่อยอ่ะ อันนี้เนื้อมันพี่น้องเนื้อติดมัน เอาเป็นไปผัดกะเพราเอามาแซ่บ ขอสดจะบวกกันนะขอเป็นสดน้ำเต้าหู้ดูเหรอ นี่ป้าเอาตรงนี้ไหมมันอร่อยพอดีเนี่ยเนาะ
บ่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 
แซ่บมีแฮงท้องยาวๆพี่น้องจ้า แนะนำเลยค่ะพี่น้องถ้าพี่น้องสิกินหมูกรอบเด้อพี่น้อง ต้องกินกับตำบักหุ่งตำซั่วจั่งซี้มันเข้ากันพี่น้องเนี่ยเอาหมูกรอบไปจุ่มใส่น้ำปลาแดกนั่นแล้วกัดดังกรอบทั้งมันทั้งนัวนะพี่น้องนะเอาฝากโปรโมชั่นขนมจีนนะคะแล้วก็โปรโมชั่นของปลาร้านะคะหมดเขตวันที่10มีนาคมนี้เด้อพี่น้องเด้อโปรส่งฟรีแถมราคาถูกลงด้วยนะคะพี่น้องจ๋าสำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินกับเพจนี่สิไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า